ผมก็เคยเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้ได้มายืนอยู่จุดนี้ ให้มาเป็นศิลปินใน KamiKaze แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้เป็น ส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจที่สำคัญมากๆ ต่อคนคนหนึ่ง
ก็ไม่ได้ออกนอกบ้านค่ะกลัวติดเชื้อค่ะ ครูให้เขียนลงในกระดาษว่าอยากเจอใคร เขียน พี่ป๊อปปี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ด้วย นี่ก็คือน้องหมิวนะครับ ที่วันนี้มาหาในขอนแก่นแต่วันนี้น้องหมิวจะพาไปเที่ยวใช่ไหม <laughs> พาไปทานข้าวด้วยตอนนี้เริ่มหิว
รู้สึกดีใจไม่เคยเห็นหน้า <laughs> ได้เจอจริงๆเลยเนี่ย น่ารัก อยู่ใกล้แล้วอบอุ่น รู้สึกดีใจที่พี่ป๊อปปี้มา รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมามากเลยค่ะเหมือนเป็นกำลังใจให้กับเราค่ะ
น้องหมิวนะครับก็ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้ ก็อยากให้ทำตามที่ตัวเองฝันไว้แล้วกัน แล้วยังไงวันหนึ่งไปร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันสู้ๆครับ
KamiKaze คือกำลังใจค่ะ
KamiKaze ค่ายเพลงไทยเพื่อคนไทย หัวใจวัยรุ่น